การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับ มีมาตรการนะครับ คือ การอุปโภคบริโภค การรักษาระบบนิเวศนะครับ ต้องเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ ข้อสองนะครับ ส่งเสริมการปลูกพืชฤดูฝนโดยใช้น้ำฝนเป็นหลักนะครับ โดยน้ำชลประทานจะเสริมให้ครับในกรณีที่ฝนทิ้งช่วงเท่านั้นนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงประมาณปลายปลายเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับในอันนี้เป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับ ซึ่งทั้งประเทศในฤดูฝนฤดูแล้งที่ผ่านไปเนี่ยน้ำเก็บกักทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านนะครับ เป็นน้ำใช้การได้ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ล้าน แล้วปัจจุบันนะครับยังคงเหลือน้ำน้ำทั้งทั้งประเทศเลยนะครับในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ประมาณ สามหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านนะครับ ซึ่งนำมาใช้การได้อยู่ที่ หมื่นสามพัน ล้านนะครับ ปริมาณฝนนะครับในปีนี้นะครับเทียบกับปี หกสอง ที่ผ่านมาปริมาณฝนจะมากกว่าในปี หกสอง ที่ผ่านมานะครับ แต่จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าปีนี้นะครับจะจะมีช่วงที่จะเป็นช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับในช่วงปลายมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมนะครับ ช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงที่ทางชลประทานต้องส่งน้ำเข้าไปเติมให้นะครับ รวมถึงในปีนี้นะครับฤดูฝนจะสิ้นสุดประมาณเดือนกลางเดือนตุลาคมนะครับ และก็คาดการณ์ว่าจะมีพายุอยู่ หนึ่งถึงสอง ลูก การบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปีนี้นะครับ ทั้งในเรื่องของการตรวจตรวจสอบสภาพความมั่นคงนะครับของตัวเขื่อนตัวอาคารนะครับ การเตรียมความพร้อมของเครื่องจักรเครื่องมือให้เพียงพอนะครับ การกำจัด สิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ พวกวัชพืชนะครับ แล้วก็มีการติดตามนะครับแนวโน้มสถานการณ์น้ำและสั่งการโดยโดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับ ซึ่งก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำนะครับ ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเนี่ยประมาณ สิบ หน่วยงานทุกทุกวันจันทร์นะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลนะครับ มาใช้ในการบริหารจัดการให้ฤดูฤดูฝนปีที่จะถึงปีนี้นะครับ สามารถผ่านไปได้ดีนะครับ การรับมืออุทกภัยก็จะมีทั้งในส่วนของการกำหนดพื้นที่นะครับ การควบคุมปริมาณน้ำในอ่างนะครับ ในในตัวลำน้ำการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ การกำหนดคนนะครับ การ กำหนดคนผู้รับผิดชอบนะครับ ในการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำรวมถึงการจัดสรรทรัพยากรนะครับ พวกเครื่องสูบน้ำและเครื่องจักรเครื่องมือให้มีความพร้อมนะครับที่ที่จะใช้ในการบริหารจัดการน้ำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ ในการทำการเกษตรนะครับ พื้นที่ประมาณ สอง ล้านไร่เนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นเป็นข้าวนาปังสัก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ แปดแสนสี่หมื่น ไร่นะครับ ในส่วนของบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับผลไม้ไม่ยืนต้นนะครับ ก็ประมาณ สามแสน ไร่นะครับแล้วก็เป็นอ้อยและก็เป็นพืชไร่พืชผัก พื้นที่นะครับ บ่อกุ้งประปาจะอยู่ในโซนนี้นะครับโซนที่ที่วางแผนการจัดสรรน้ำไว้ในในตัว สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับ เบื้องต้นนะครับการการใช้น้ำในการเพาะปลูกนะครับ ใน จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย อาจจะเป็นการทำการทำการเลี้ยงกุ้งนะครับใน อาจจะเป็นในอดีตนะครับเรื่องการจะต้องมีการถ่ายเทน้ำนะครับแล้วก็เปิดน้ำเข้าไป เข้าไปเลี้ยงกุ้งทุกสิบวันต่อครั้งเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลข้อมูลเดิมแล้วนะครับซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ย มันจะมีมีการศึกษาออกมาว่าปริมาณการใช้น้ำเนี่ย จะสูง จะสูงกว่าการการใช้น้ำในการเพาะปลูกข้าวเนี่ยประมาณห้าเท่านะครับซึ่งล่าสุดได้รับทราบมาว่าปัจจุบันนี้นะครับแนวทางในการ ในการบริหารจัดการน้ำนะครับในในส่วนของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเองนะครับก็คงจะเปลี่ยนไปละก็คงจะไม่ได้ใช้น้ำในการถ่ายถ่ายเทน้ำบ่อยครั้งเหมือนในอดีตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยช่วยในการประหยัดน้ำ ประหยัดน้ำไปได้นะครับ และ จากตัวเลขนะครับ ในเกษตรเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งใน ในพื้นที่ภาคกลางนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีนะครับมีของกาญจนบุรีสมุทรสาครและสุพรรณบุรีด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องคงต้อง ต้องช่วยกันนะครับถึงถึงจะยังไงก็แล้วแต่นะครับถึงก็คงต้องช่วยกันในเรื่องของการประหยัดน้ำนะครับแล้วก็การใช้น้ำอย่าง อย่างรู้คุณค่านะครับเพื่อที่จะ ให้เรานะครับทาง ทางกรมชลประทานเองสำนักงานชลประทานที่สิบสามเองนะครับที่จะได้บริหารน้ำเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับได้อย่างเพียงพอนะครับ